มาอยู่แขกรับเชิญของเราครับผมเดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำตัวนะครับผม
ชื่อก๊อฟนะครับ หรือว่าบางคนจะเรียกว่าก๊อฟฟี่นะครับ
พี่กาฟี่
ครับพี่
เออพี่กาฟี่
เป็น
ทำไมต้องมีฟี่ด้วยพี่
เพราะว่าชื่อมันซ้ำเยอะ
ทำไมต้องมีฟี่ด้วยครับ
เออสมัยนั้นมีพี่ด้วยเหรอคะ
ฟรี ในเว็บเขาจะเรียกฟรีกัน
พี่ก็ไปแก้พี่เขา
โอ้โอเค
ถือว่าเป็นประธานกลุ่มได้ไหมคะเรียกอย่างนั้นได้ไหมเอ่ย
นะครับ ใช่ครับ ก็เรียกได้ครับ ก็คือเป็นประธานกลุ่ม หรือไม่ก็ webmaster ก็ได้นะครับ
อืม
ของ Ducati Monster Club Thailand
ดูแล หนูเข้าไปดูมาแล้วแหละ
ล่ะ
อ๋อเหรอครับ
เขามีกิจกรรมดีๆเยอะเลยนะคุณ
เปิด จริงเหรอ
มีไปทำบุญช่วยนั่นช่วยนี่เนาะหนูเห็นอยู่
ใช่
ทำบุญเลี้ยงโคโยตี้
โอ้ยไม่ใช่แล้ว
ก็มีปล่อยโค
เออปล่อยโค
ปล่อยโค
เหรอ
กันเป็นประจำ
ไม่ใช่แล้ว
เป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆที่
บ้าเห
ไม่ละ
ขาดแคลน
รอเขาออกทริปไปช่วยนั่นช่วยนี่กัน
อ่าใช่ใช่
จริงเหรอเปิดมานานหรือยังครับสำหรับเป็นเว็บไซต์ด้วยใช่ไหมครับผม
ตัว
ครับใช่ครับก็เปิดมาประมาณปีครึ่งเข้าปีที่2ก็สมาชิกจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับก็คือส่วนในเว็บไซต์เนี่ยที่สมัคร
ปีครึ่ง ครับ
login ต้องมีตอบอีเมลเนี่ย9,000
อืม
แล้วก็ในแฟนเพจ Facebook นี่30,000นะครับ
9,000นี่คือทุกคนที่ขับดูคาติเลยหรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่ครับเป็นคนที่
จริงๆแล้วเป็น
เหมือนเข้ามาร่วมพูดคุยกันนะเนาะหนู
สนใจ ใช่แต่ว่าคือจริงๆมันจะอ่านข้อมูลนี้อ่านได้ทุกอย่างอยู่แล้วโดยที่
เออชอบเหมือนกัน
ครับ
ไม่สมัครแต่ถ้าอยากตอบอยากถามเนี่ยครับก็ต้องสมัคร
อ่ะ คือเข้าไปส่องได้
ใช่ถ้าส่องนี่เปิดส่องฟรีอยู่แล้ว
อ่า
แต่ว่าก็มีแบบว่าอยากให้สมัครมากกว่าเนาะใช่ไหมเหมือนจะได้พูดคุยกันด้วยใช่ไหมคะ
แต่ถ้าอยากตอบโต้ ใช่ครับเพราะว่า เวลาเรามีกิจกรรมอะไรเราก็จะส่งไปในอีเมลนี่แหละซึ่งก็จะถึง 9,000 คนนี้
อืม มีทริปมีเทิร์ฟอะไรกันก็จะแบบว่าข่าวสารก็ได้
ใช่แต่อย่างที่พี่ชินถามเมื่อกี้ก็คือคนที่ขี่เนี่ยไม่ใช่ทั้ง 9,000 ละครับ
อ่าครับผม
แต่ว่าที่แน่ๆคือจากทั่วประเทศแล้วก็มีฝรั่งด้วยมาเลเซียอะไรก็มีมา
อืมอืมอืม
ขี่น่าจะประมาณสักผมว่า3,000ประมาณ 3-4,000 คน
สาม แล้วอย่างนี้ออกทริปกันทีหนึ่ง
ใช่
ใช่
มีคนเข้ามา ประมาณเท่าไหร่ครับผม
รวมแก๊งแบบมากที่สุดเลยค่ะที่เคยออกทริปเลยเออ
เออเออ เคยมากที่สุดดีกว่า
70ครับที่ออกทริปนะครับ
อู
อันนี้ไปไหนครับเนี่ย70คน
้
ไป นครนายก ไปเขื่อนขุนด่านปราการชลครับมันก็วิ่งไม่ไกล
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่แต่ว่า
คนเลยไปเยอะ
70คนคุณ
ใช่ก็จัดขบวนกันเหนื่อย
คือ
น่าจะใหญ่มากแก๊งคงเท่มากค่ะหนูขับมาเป็นแบบแก๊งเลย
ใหญ่มาก
ไม่เห็นด้วยครับปกตินำ
อย่าง อ๋อเหรอครับ
ก็จะแบบข้างหลังมันยาวไม่เห็นอะไรเงี้ย
ทำไงอ่ะ
เออ
แต่ว่าปกติก็คือยาวเลย
มันยาวเป็นคันเดียวเลยเปล่าหรือว่าแบ่งเป็นช่วงเป็นช่วงตอนนั้นที่ไป
แล้วแต่ครับถ้าเกิดเป็นขี่ช้าเนี่ยก็จะทีเดียวได้
ครับผม
แต่ถ้ามีกลุ่มที่เขาอยากขี่เร็ว
ค่ะ
อืม
ความเร็วประมาณ105ขึ้นเนี่ยครับก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มแล้วก็จะมีพวกที่เพิ่งออกเพื่อนๆที่เพิ่งออกรถเนี่ยก็จะอยู่กลุ่มขี่ช้าก็จะขี่ทีหลัง
อ่ะ ครับ 105นี่คือ 105กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือ 150
กลุ่มเร็ว ใช่
150เลยคุณ
150 150ขึ้น
อ๋อ
โอ้เลขนี้
แต่ถ้ากลุ่มขี่ช้าก็120ประมาณนี้ครับ
อ่า
ก็เป็นกลุ่มเป็นแก๊งนะก็
ก็ไม่ช้า ก็เลย
ใช่
เร็วนะหนูก็เร็วอยู่นะ
เร็วแล้ว
กลางๆรถมันไปได้ด้วยครับไม่เหนื่อย
อ่าครับผม
This is not the time to wonder. This is not the time to cry.
This is not the time to sleep while we fight.
ทริปที่เคยไปแล้วประทับใจที่สุดเลยดีกว่า
ใช่ค่ะ
สำหรับพี่ก๊อฟ
อ๋อ ที่ประทับใจสุดเลยนะครับเป็นทริปที่ไปทำบุญให้กับน้องคือจริงๆเราเคยจัดกิจกรรมนะครับ
ครับ
กับร่วมกับสวนสัตว์ดุสิต
อ่า
พาน้องที่พิการเนี่ยนั่งรถเข็นเนี่ยแล้วก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยไปเข็นรถ ให้กับน้องคือเราจ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมด
อืม
เอาน้องมาจากที่พิการแล้วก็พิการซ้ำซ้อนมีออทิสติกอะไรเงี้ยครับ
ครับ
90คน
เอาไปเข้าสวนสัตว์
ใช่ไปเดินไป
มันเอา
อ๋อ
เดินเฮ้ย
พาไปเดิ
อ๋อ
น
โอเค
พาน้องไปทัศนศึกษา
เขาโอเคครับ ใช่ไปดู
น้องเขาไม่
อ่า
แมวน้ำ
เคยดู
อ๋อโอเค
จริงๆซึ่งอันนี้แบบ
ทำไมอ่ะก็เข้าสวนสัตว์
มันเป็นสิ่งที่บางคนแบบเด็กเด็กพิการหรือว่าเด็กพิการซ้ำซ้อนอาจจะแบบไม่เคยไปไม่
ใช่ ไม่เคยไป
อ่
เคยได้รับรู้
แล้วก็เอา
า
อะไรอย่างนี้ไงพี
พวกพ่อแม่
ครับผม
่
ที่แบบว่าอุปถัมภ์ซึ่งเขาก็แบบเขาขอบคุณมาก
อ่าอ่า
แบบเออว่าโอ้โหในชีวิตนี้เขาคงไม่ได้มาถ้าเกิดไม่จัดให้ไม่จ่ายให้เขา
ครับผม
เขาก็จะไม่ได้มาอะไรเงี้ย
ทางนั้นนี่ใหญ่มากไหมคะหมายถึงว่ากลุ่ม
ประทับใจ ก็เฉพาะเด็ก90คน
โอ้โห
แล้วก็คนดูแลเด็กอีก
โอ
อ่า
พวกพ่อ้แม่พวกครูของแต่ละศูนย์
อุ้ย90 คนนี่ใหญ่
แล้วก
เยอะมากเล็ยนะหนูว่า
เพื่อนที่ขับดูคาติก็ไปช่วยกันเข็น
ครับผม
น้องบางคนก็มีน้ำลายยืดมีอะไรดูแลตัวเองไม่ได้นะครับก็แบบ
ใช่ใช่ใช่
แล้วทำไง
เช็ดกันดูแลกันนะครับ
บางทีแบบมาซับซ้อนอ่ะ
พวกเราก็ช่วยกันดูแล
ถือว่าได้บุญเลยทีเดียวนะครับอันนี้
ได้บุญเต็มเต็มเลยอ่ะหนู
ใช่
อืม
ว่าโอ้โห
อันนั้นแบบดีดีมากประทับใจ
พูดถึงประทับใจไปแล้วไปฟังทริปที่แปลกๆต้องมี
เออ
เหรอ
ประสบการณ์แปลกๆที่แบบออกทริปแล้วเฮ้ย
เจออะไรแปลกๆอะไรอย่างนี้
มันจะเป็นเรื่องไปก็เจอบางทีเจอช้างนี่อันนี้หนัก
เอ้ยเจอช้าง
ใช่ที่เขาใหญ่เขาใหญ่ครับ
ที่ไหน ฮะ
อยู่ดีก็ผ่ามาด้านหน้าอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ก็เราจะขึ้นจากปราจีน
ครับผม
แล้วไปลงที่ทางโคราชนะครับแล้วก็ช้างมาแล้วมาแล้วทีเนี้ยเราก็ต้องทุกคันถอย
อ๋อ
รถยนต์ทุกคันก็ต้องถอยหมดเพราะช้างมันจะเดินหน้าเข้ามาหาเราทาง
ครับ
บุกด้วย
มอไซค์ก็เอาละ
บุกด้วย
จะถอยหรือว่า
แล้วกูจะถอยยังไง
จะแซงข้างแซงข้างถ้าเกิดเจอช้างฟาดงาแล้ว
อ้าวแล้วทำไงครับ
ก็ถอยแล้วครับซึ่งแบบมัน
ก็ค่อยๆถอยมา
หนูว่าอันตรายเนาะเพราะเขาไม่ใช่ช้างมันเป็นช้างป่าด้วยเนา
ใช่ครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ช้างป่า
เป็นช้างป่า
ะ
ช้างป่าตัวใหญ่ครับ
อุ้ยอ่ะ
อันนั้นอันตรายนะหนูว่า
แล้ว ก็ถ่ายรูปไว้
อ่าครับ
ได้รูปความทรงจำไป
ความทรงจำแปลกๆอันนี้ก็แปลกจริงนะอยู่ดีๆขับไปดีๆอ้าวเจอ
ได้ ถ่ายรูปลง
แปลกจริง
ช้างวิ่งเข้ามาอย่างนี้คุณ
ใช่
ผมเจอแต่แถวทองหลงทองหล่อนั่นคือช้างแบบนั้น
อ๋อเหรอ
แล้วช้างเลี้ยงไงมันไม่อันตราย
อ้าวเหรอ
เอ้ช้างเผือก
ไง อ้าวเหรอ
ไม่ช้างเลี้ยงช้างเลี้ยงกินกล้วยครับใช่
โอ๊ยตามไม่ทัน
อ๋อกินกล้วยครับกินกล้วย
ใช่ใช่ กินกล้วยกินกล้วย
กินกล้วยอันนั้นถึง
อันนี้ก็กินกล้วยเหมือนกัน
ช้างเผือกก็กินกล้วย
อ๋อเหรอโอเค
ใช่ค่ะ
ช้างทุกตัว
กินอ้อยด้วย
โอ๊ยตายละ
ได้อยู่ได้อยู่
พี่ไปอยู่ด้วยกันเลยค่ะคืนนี้ไปด้วยกันเลย
เดี๋ยวใจเย็นๆก่อนที่จะไป
อ่าฮะ
มาดูคันนี้ก่อนดีกว่า
No defeat.
คันนี้คือทีเด็ดยังไงครับพี่อันนี้คือ
ครับ
รถใครพี่
มันเด็ดที่มันเป็นรถผมเองแค่นั้น
อันนี
มันเด็ดตรง
้
ไม่ครับ
นี้เอง
จริงๆเนี่ยถ้าที่จอดเทียบกันทั้งหมดแล้วคือถ้าพูดเรื่องราคาเนี่ยคันนี้มันก็คงเล็กสุด
อ่า
นะครับเพราะมันแค่400,000
อืม
ครับผม
นะครับแต่ก็คือนั่นแหละก็พอดีแต่งเยอะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันจะมีประเด็นเรื่องของ หลายหลายคนใน Facebook เริ่มมองแล้วว่าแบบเฮ้ยขี่รถเอาแพงไว้ก่อนอะไรเงี้ยครับมันจะเริ่มคุยกันเยอะ
ทำไมครับยังไงอันนี้คือยังไงคือ
อวดหรูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แต่ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับสองล้อแล้วจริงๆเนี่ยคนที่ขี่ biker ด้วยกันเนี่ยก็จะรู้แบบราคาไม่เกี่ยวหรอกมันอยู่ที่
ครับผม
อยู่ความชอบใช่ไหม
ความรักในการขี่ออกทริปมิตรภาพอะไรมากกว่า
อืมอืมอืม
แล้วก็เนี่ย Monster นี่ก็จะตอนนี้ประกอบไทยด้วยอย่างเงี้ยอย่างอันนี้ก็ประกอบไทยเหมือนกัน
ครับ
ราคา
400,000
จับต้องได้อย่างที่พี่นินาว่างาน
ใช่เริ่มแตะได้
400,000 กว่าบาทก็ลำบากแล้วนะ
หนูก็ว่าราคาก็อยู่ในเกณฑ์โอเคอ่ะเออ
ก็โอเคครับใช้แล้วก็สบายกระเป๋าขึ้น
เออ
เพราะเดิมก็ขี่เดวิลเหมือนกันครับก็เป็น
นี่ 400,000แต่ว่าแต่งไปประมาณ
พูดถึงของแต่งใช่ไหม
370,000
พี่แต่งอะไรบ้างสำหรับคันนี้มันเริ่มจาก
ก็ท่อครับ
ท่อ
ท่อ
ที่หลักๆเลย
หลักๆเลย
เป็น
หลักๆเลยที่เขาจะเปลี่ยนก็มีท่อกับกันล้มก่อนเนาะท่อนี้คือ Termignoni
ครับผม
ครับก็ของสูตรก็หกใช่ครับท่อกองกล่องเป็นฟูแล้วก็ชุดสี
อ่า
อ๋ออันนี้เปลี่ยนใหม่เหรอคะ
เดิมมันเป็นสีแดงใช่ครับชุดสี30,000
โอ้อันนี้เปลี่ยนเป็นดำด้านทอง
เป็นดำด้านทองของแท้ มันชื่อว่าลายดราม่าของอิตาลีนะ
ครับผม
อ๋อชื่อลายดราม่า
แต่ออกเสียงเหมือนดราม่าดราม่า
ชื่ออะไรนะครับ
ดราม่า
ดราม่า
รามา
ดราม่า
ใช่
คุณจะดราม่ากับฉันไม่ได้
รามา
นั่นแหละแล้วก็มีอย่างเกียร์โยง
อ่า
เนี่ยครับของ biker กับตัวกันแคลง
ครับผม อืม
สวยนะสวย
นะครับก็มีชุดแต่งใช่ครับก็เปลี่ยนกระปุก Rizoma กระปุกหลัง เนี่ยครับแล้วก็ปั๊มบนกระปุกบนเนี่ยครับ
อ๋อ
อันนี้ก็สำคัญกันสะบัด
พี่มีประโยชน์อะไรยังไงครับสำหรับตัวนี้
ได้ครับเพราะกันสะบัดเนี่ยจริงๆเวลาที่ตกหลุมกระทันหันเนี่ยแฮนด์เนาะแฮนด์มันจะชก
ครับ
อืม
ซึ่งตัวนี้เราตัดให้มันหนืดได้ ซึ่งพอมันหนืดปุ๊บเนี่ยพอมัน
อืม
มันเหมือนจะหนักขึ้นปะคะ
เกิดมันจะยึดแล้วก็จะนิ่ง
อ๋อ
ครับ
แทนที่มันเพราะเคยครับเคยตอนนั้นขี่ R6 แล้วโดนกระบะตัดหน้าเส้นเกษตรนวมินทร์นะครับก็เหมือนกันครับคือถ้าไม่ได้กันสะบัดก็ล้มละ
อ่า
ซึ่งตัวนี้มัน20,000แต่ว่าคือมันช่วยเราแบบ
save ชีวิตเราด้วยเนาะ
นอกจากใช่ชีวิตร่างกายแล้วรถเองเสียอีกถ้าล้มไปอย่างเงี้ยมันก็
ใช่
ควรจะเป็นสิ่งแรกๆเลยที่จะติดกัน
อันนี้แนะนำเลยใช่ไหมคะถ้าเกิด
ครับผม
ใช่ใช่สำคัญนะ
เริ่มเล่นรถควรจะติดก่อน
และอะไรอีกครับ
ตัวนี้มีอะไรพิเศษไหมคะ
กระจกครับ
กระจก
อันนี้ฮิตกันเหลือเกินกระจกข้าง
เหมือนหูไอ้นี่แหละ
มันคือ CRG ใช่มันปรับได้ครับ
น่ารักดีนะ
ปรับได้หลายอย่างมันจะเป็นกระจกแบบ Y มองแล้วคือมันจะเห็นแบบกว้างกว่าเดิม
อ๋อ
อืมมันเป็นโค้งเหมือนกระจก
ซึ่งถึงมันจะเล็กแต่ว่ามัน
แบบนี้ไงแบบไอ้สิบล้ออ่ะ
อ่า
อารมณ์ประมาณนั้น
เออ
จะเห็นแบบ
ประมาณนั้น
เหมือนในกระจกกลมนั้นนะครับใช่ครับมัน
ยาว ของมีประโยชน์นะอย่างเงี้
ถึงมัน
ตอน
ยเห็นไหม
เล็กแต่มันก็มองเห็น
แรกหนูกำลังจะพูดเลยว่ามันเล็กมากว่าจะเห็นชัดไหมอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่า
ชัดกว่ากระจกปกติครับมันจะกว้างกว่าแล้วมันก็ป
อันนี้ก็ศูนย์เหมือนกันใช่ไหมคะ
รับเป็นข้างๆนี้ก็ได้แล้วก็มอง
อืมอย่างนี้ยิ่งเห็น
ใช่ครับกว้างไปอีก
ไกลกว่าเดิมเยอะเลย
แต่เมื่อกี้ที่ปรับขึ้นไว้เพราะว่าเอาไว้สำหรับแซงในกรุงเทพ
อ๋อ
อืมกรุงเทพรถมันติดอะเนาะ
เลยให้มันแคบลงหน่อย
เออพูดถึงการขับขี่ในกรุงเทพก่อนดีกว่าพี่
มันเบียด ใช่ครับ
ไหนๆมาแล้วปกติอย่างเงี้ยผมก็เคยขี่เหมือนกัน R1 มันร้อน
ร้อน
ใช่
ร้อนร้อนดากมากเลย
ข้างขาไหมคะ
ร้อนร้อนไวมากร้อนไวมาก
เอาตอนนี้ก็ร้อนเหมือนกันใช่ไหมคะ
อย่างนี้ มีเทคนิคในการขับขี่ยังไงหรือเปล่าฮะที่แบบ
ได้ครับก็คืออย่างตัว Ducati เอง Monster เนี้ยมันเป็นระบายความร้อนด้วยอากาศ
ครับผม
ค่ะ
พูดง่ายคือต้องวิ่งถึงจะเย็น
อ
นะ
อ่า
ืม
คือจอดเมื่อไหร่คือร้อนเมื่อนั้นเพราะไม่มีหม้อน้ำก็
ทีนี้แล้วอย่างนี้ทำไง
หลักๆเลยครับถ้าเกิดติดไฟแดงก็ดับรถจอดไกลนิดนึง
อ่า
ถ้าเกิดจอดใกล้ๆแยกเนี่ยพอไฟเขียวปุ๊บสตาร์ทไม่ทัน
อืม ไม่ทัน
ครับ
โดนด่าอีกใช่ใช่
โดนด่าปินปินขับรถแซงโดนด่า
ก็หลักๆก็จะ ห่างไปสัก4 คัน5 คันนะครับ
เป็นเทคนิคเลยผมไม่รู้ไงผมร้อนตลอด
ใช่ ซึ่งบางคนก็นึกว่าหลบตำรวจหรือเปล่าไม่ใช่
สุกกันเลย อ๋
เผื่อ
เรียกได้ว่า
อ
สตาร์ท
สุดกันเลยทีเดียว
อืม
Don't look back.
คุยกันมาสักพักนึงแล้วถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องเปิดตัวสมาชิกเลยดีกว่านะวันนี้มากัน
วันนี้มาบางส่วน
กี่คนกี่คน
วันนี้มา6-7 คนครับเพราะว่าฝนมันตกด้วย
คน เออนะครับ
ติดภารกิจกันบ้างเนาะบางท่าน
อ่ะ เดี๋ยวเราไป พบพวกเขาเลยดีกว่าครับ
ไปดูรถด้วยเนาะ
ครับ
พี่ๆเขาขับกันมาทุกคนเลยป่ะ
Don't look back. Don't look back.